มีผมคนเดียวหรือเปล่าที่ดู 299x แล้วเหมือนเขามีสปรินต์ตลอดเวลา รู้สึกแปลกๆเลยมาถาม ไปดูกันได้ครับ <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลย แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเคลียร์ประเด็นตรงนี้ก่อนแล้วกันประเด็นก็คือมีน้องคนนึงเนี่ยได้โพสต์นะครับว่าผมเนี่ยเหมือนมีสปรินต์ตลอดเวลา เขาอาจจะสงสัยผมว่าผมโปรหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าเอ้ยรหัสไอ้เนี่ย 299x เนี่ยมันได้สิทธิพิเศษจาก GM หรือเปล่า <laughs> จากผู้พัฒนาหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ รหัสผมเนี่ยก็เหมือนรหัสของทุกคนนั่นแหละ เป็นรหัสธรรมดาครับธรรมดาเหมือนทุกคนนั่นแหละครับ <laughs> นะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ที่ทุกคนเห็นว่าผมวิ่งเร็วหรือว่าผมปรับสีอะไรเนี่ย คือผมทำในโปรแกรมตัดต่อทั้งหมด นะครับ ย้ำเลยว่าทำในโปรแกรมตัดต่อทั้งหมด ทั้งสีที่ดูสวยขึ้นสว่างขึ้นเนี่ย ผมทำในโปรแกรมตัดต่อทั้งหมด แล้วก็ภาพที่ยืดเนี่ย แล้วก็จะดูเหมือนวิ่งไวๆเนี่ย มันไม่ได้วิ่งไวครับนะ มันไม่ได้วิ่งไว มันแค่ยืดภาพออกนะครับ ยืดภาพออกให้ทุกคนดูแล้วมันพอดีอะครับพอดีกับโทรศัพท์ของทุกคนคือสเกล 16:9 ประมาณนี้เขาเรียกกันประมาณนี้สเกล 16:9 นะครับ ทุกคนจะดูได้แบบ ลื่นๆนั่นแหละ เหมือน smooth ตาเลยครับประมาณนั้นที่ผมลงคลิปทุกวันให้ดูแหละ แต่ว่าคลิปนี้ ผมจะเอาคลิปที่ผมเล่นเพิ่งเสร็จเนี่ยมาทำเลยคือแบบไม่ใส่สีไม่ใส่ไม่ปรับภาพเป็น 16:9 คือจะเอาภาพของ iPad เลย iPad ก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย แต่ว่าถ้าเล่นในโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะเป็น 16:9 แต่ผมเล่นใน iPad มันก็เลยเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ทุกคนจะเห็นดังต่อไปนี้ นะครับ คือเป็นเอาเรียกง่ายๆว่าเป็นคลิป original เลยยังไม่ได้แตะยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยแล้วกันอ่ะก่อนจะไป ขอนิดนึง ขอกดไลค์คนละหนึ่งไลค์หน่อย กดยังไม่กดไม่ให้ดูนะ กดดิ กดไม่กด ไม่กดใช่ไหมไม่กดไปละสวัสดีครับ <laughs> ล้อเล่นอ่ะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ แทนกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของผมได้ก่อนใครตลอดเวลานะครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม let's go คลิปนะครับ ผมมีร้านเติมเซลออร่ามาแนะนำนะ ใครที่อยากจะเติมนะครับ แต่เติมไม่ได้หรือว่าใครที่อยากจะเติมในราคาถูกๆนะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่เฟซน้องได้เลยนะครับสำหรับเฟซกับ ID Line เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างล่าง description นะครับ ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ 200 เครดิตบวกนะครับ แล้วก็เติมไวนะครับ ประมาณ 5-10 นาทีก็ได้แล้ว แล้วก็มีใบเสร็จจาก Google ให้ด้วยนะครับ ปลอดภัย 100%ครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight มือถือทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับนะอุ้ยกระต่ายวะเอ้ยกระต่ายชุดไฟด้วย เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเคครับผม ส่วนของในคลิปนี้นะครับ จะเป็นภาพแบบแปลกๆหน่อยละกันนะครับ ซึ่งประเด็นก็คือมีน้องเขาอยากรู้นะครับ ว่าทำไมผมวิ่งไว ก็เลยเอาแบบคลิปต้นฉบับแบบไม่ได้ ใส่ฟิลเตอร์ให้สีสวยงามขึ้น แล้วก็ไม่ได้ยืดภาพให้ภาพมัน ยาวขึ้นนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นภาพปกติเลยใน iPad นะครับ iPad ก็จะเป็นภาพประมาณนี้ ไม่เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ โทรศัพท์ทั่วไปจะเป็น สเกล 16:9 นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดี เดี๋ยวเราเล่นกันเลย ตั้งใจปั่นไฟแป๊บ เอ้ย เพื่อนโดนไปแล้ว เฮ้ย มาปะวะ อย่าโยนขวานมานะ ถ้าโยนขวานมาแล้วหยอดลงหัวผมเนี่ยผม อุ้ย โอ้ย น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ โอเค แขวนตรงนี้เลย ภาพอาจจะดู สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยคลิปเดียวนะครับ คลิปเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> นะ ก็ ไขข้อสงสัยให้กับคนที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ย มาถามผมว่าเปลี่ยนสี perk ยังไงก็คือผมทำฟิลเตอร์สีเอานะครับ ในโปรแกรมตัดต่อ อุ้ย มาวะ มา ได้เล่นแล้ว ได้เล่นแล้ว อุ้ย เกือบหัวขาดแล้ว อุ้ย คือเขายัดไม้เลยนะเว้ย ยัดไม้เลยนะ ปุ๊บ เกือบ โอเค ใส่ไปครึ่งนึง นี่ตันหน้าไปดี ไม่เอาแล้วว่ะ ไม่เอาผมแล้ว เฮ้ยเพื่อนอย่าล้มนะ โอ้โหเข้าที่กลางหลังเลย เพื่อนแอบไว้แอบไว้แอบไว้เฮ้ยมาเห็นเฮ้ยถอยดีลูกเอสลูกเอส เอ้ยหลอกไว้ได้ แน่อันแน่อันแน่ กลัวไม้อยู่นี่มา เหมือนจะกลัวอยู่ อุ้ย บอด เฮ้ยลงไม้ทำไมอะลุงเอส โอเคไม่เป็นไรช่วยเพื่อนได้ เติมขวานแล้ว อุ้ย เอาผมเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าพึ่ง ยังก่อน โอเคน่าจะไปเอาคนอื่นแล้วครับ อุ้ยโอ้โหไกลไปกระต่ายเนี่ยมันจุกง่ายนะครับทุกคนแต่ว่า มันจะยากตรงหลบขวานเขานี่แหละ <laughs> ถ้าลองจุกจริงๆแล้วคือแบบมันยากนะครับเวลาจะหลบขวานน่ะ มีบาร์บีคิวป่ะ โอ้โหมีแหละโอ้ยเกือบ ปามาขนาดนี้ เพื่อนไปช่วยเร็ว เอ้ยไม่กระโดดหรอกครับ ใจพี่แข็งว่ะ ใจแข็งยังกับก้อนหิน อุ้ย อือหือลำแสงผ่านหน้าเลย <laughs> ลำแสงผ่านหน้าเลยเมื่อกี้ โอเคพอได้อยู่ครับ น่าจะจุกได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย นี่มันฮิตบ็อกซ์ของกระต่ายเหรอ มันโคตรใหญ่เลย โดนได้ไงอะเมื่อกี้ ผมมีกัดปากเขาเขาน่าจะหลงแหละ หลงไหม อุ้ยไม่หลงด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันโยนมาเหรอเมื่อกี้ตายยากลั่น อ่าดี วิ่งอ้อมรถ น่าจะไม่ได้แล้วครับรอบนี้ต้องขึ้นแล้ว ยาวๆ <laughs> บอกเลยยาวๆ อุ้ยดักว่ะ อืมไม่ไหวแล้วเพื่อน อุ้ยโอ้ <laughs> เออโอ้จังหวะจังหวะ จังหวะโอ้ จังหวะโคตรเหี้ยเลยทุกคน ถ้าผมยื้อได้อีกสัก5วินะเมื่อกี้คือแบบผมหายเจ็บแล้ววิ่งต่อได้เลยนะอันนี้คือแบบผมล้มไปก่อนไง <laughs> แล้วเพื่อนแบบจังไรชิบหายเลยแล้วก็ปั่นตอนผมล้ม แล้วไอ้ฆาตกรก็มือไวด้วยนะ ไอ้บ้า เฮ้ยมันเห็นมันนะเพื่อน เออระวังนะ แตกกันหมดไม่ใช่นะ โอ้ยเอาวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โหดีนะมันไม่ซ้ำผม ได้ปะเนี่ย ตายยาก เพื่อน โอ้ชิบหายแล้วล้มสอง เฮ้ย โอ้ไกลไป ไกลไปว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ถอยมาก่อนลุงเอส อุ้ยลุงเอสระวังล้มนะ ลุงเอสหิวหน่อยมาหิวก่อนเร็วโอ้ยใครบอกให้ไปยืนรอแบบนั้นน่ะ ไปยืนรอตรงแผ่นไม้ก็แตกเลยครับลุงเอส โอ้โหเกมพลิกแล้วครับทุกคน <laughs> เกมพลิกแล้วว่ะ อะไรกันเนี่ย กดรีโคฟไว้เร็วแล้วคานออกมา ผมต้องไป ต้องฮิวแล้วว่ะ ต้องลุกสักคนนึงอ่ะ เฮ้ยมา วะ โอ้เกมพลิกเฉยเลย โอ้ยอุ้ม ไม่ช่วยทันมาเนี่ย โอ้เรียบร้อย ผมจะเอาไงดี กลับมาปะ เฮ้ยเหมือนจะกลับเฮ้ยกลับมา โอเคเขาแบบเดินโซนนะเดินคุมไว้ไง อุ้ย ตกลง เอาผมช่วยเลยแล้วกัน ไอ้เพื่อน ไป เอ้ยเขาอุ้มว่ะ ช่วยได้ปะวะ เฮ้ยช่วยไม่ได้ เขาวาง ต้องล่อเขามาทางนี้ครับเพื่อที่จะวางไม้กันเขาไว้นะ โอเคมาปะมา โอ้ยวางไม่ได้ วางไม่ได้ครับ มันยกขวานแล้วเมื่อกี้ เพื่อน โอ้ยช่วยหน่อย ลุงตายเหรอ โอ้ ลุงตายแล้ว โอ้ย หลบ มาดิโอ้โหโอเคเพื่อนน่าจะหลุดครับไม่ต้องห่วงคือผมคิดไว้แล้วไงเพื่อนน่าจะหลุดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราดูเพื่อนกัน เพราะว่าเขาอุ้มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือแบบจะหลุดแล้วครับ โอ้โหแต้มได้เยอะอยู่นะ แต้มได้เยอะอยู่ครับ 25,000 เลยโอเคหลุดไหมเพื่อน โอเคหลุด2หลุด3ครับลุงเอสตาย <laughs> ต้องขอโทษลุงเอสด้วยครับช่วยไม่ได้เมื่อกี้ นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับว่าทำไมตัวผมวิ่งเร็ว นะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย